ครับพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ อ่าพาพี่น้องมาหาอยู่หากินนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มาใส่เบ็ดกบครับพี่น้องมื้อนี้ใส่เบ็ดกบตามป่านะครับ เนื่องจากว่าบ้านผมเป็นป่านะครับนี่ พอถึงหน้านี้นะครับหน้าเขาเริ่มออกห่วงนะครับ อ่า มันจะมีสายห้วยที่อยู่ตามป่านะครับเบื้องบรรยากาศนะครับ อ่าสายห้วยที่อยู่ตามป่านะครับกบมันจะขึ้นมาหากินอยู่แบบนี้นะครับเพราะมันจะมีพวก ปูพวกไส้เดือนพวกอย่างที่มันออกหากินนะเอที่มันออกมันจะเริ่มออกแล้ว จะเริ่มย้ายลงสู่ที่ลุ่มนะครับ ไปติดตามกันครับว่าสิได้หน่อยได้หลายครับ นี่นะครับ เบ็ดกบกลางป่าครับผม ไปเบิ่งกัน ตัวที่หนึ่งมาแล้ว อ่า นี่ครับตัวที่หนึ่ง สองเอาโชว์หน่อย โอ้ปักเอฟเลยตัวนี้ ว้าว ฮึบโอเค ตัวที่สามโอ้ยังกระโดดตุ๊บติ้มเลยจอย ขึ้นมาเลย นี่มาอีกตัวแล้วจ้า เอาเลย นี่โชว์หน่อย โอ้ มันคือเก่าครับผม เออยกขึ้นมาบัดนี้ นี่นี่อ่ะ เอายกขึ้นมาเลย โอ้โหผลิตภัณฑ์จากภูเขา ไม่ถึง อืมสุดยอด นี่ก็เช้าแล้วนะครับ เช้าแล้วเข้ามายามเบ็ดกันพี่น้องอ๋อหลังนี้หลุดจ้อย นี่นะครับถูกไหม นู่นนะครับพานจอยได้มาแล้วหนึ่งนะครับ อยู่นี่อีกหนึ่งนะครับนี่ นี่ เนี่ย เนี่ย รอบเช้านะครับพี่น้อง รอบเช้า อุ้ยจอยหลังนี้จอยนี่ใกล้ๆเออนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะนะครับ เนี่ย สุดยอดเลยนะครับ ใส่เบ็ดกบ กลางภูนะครับพี่น้อง มันคือเก่าครับผม นี่นะครับผลงานรวมนะครับกับ การปักเบ็ดกบบนภูเขานะครับ กับพานจอยนะครับ วันนี้ นี่นะครับหมานคือเก่าครับเอาโชว์ผลงานรวมหน่อยลูกนี่นะครับ พอได้อยู่นะครับ พี่น้องเดี๋ยว คลิปหน้าจะพาไปหากินอีกแนวใหม่เด้อครับ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ